ที่หมองที่ไว้ละ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อใหม่ป้ายแดงเข้าใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็น Ford Everest ขอบ 20 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมยาง Goodyear 255 55 20 นะคะ เป็นปี 22 นะคะ นี่ เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ สวยมากๆเลย นี่ Ford Everest ขอบ 20 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคา 25,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าสามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ นี่ ส่วนชุดนี้นะคะเป็น Fortuner ขอบ 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Bridgestone 265 60 18 นะคะ เป็นปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะคะ เป็นชุดนี้เป็นมือสองนะคะ ลูกค้าใส่มาแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ แต่สวยมากๆเลยนะคะ ดอกยางหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ มองไม่เห็นแดด ค่ำมาแดดส่อง เห็นไหม นี่ ดอกยางคือหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางเต็มทั้ง4เส้นเลยนะคะ นี่ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ชุดนี้เป็น Fortuner นะคะ ขอบ 18 นะคะ 18,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ขอบ 18 นะคะ เป็น Isuzu นะคะ นี่ ชุดนี้มาพร้อมยาง Bridgestone 265 60 18 ปี 22 นะคะ ชุดนี้เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ราคา 25,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดงขอบ 17 นะคะ Isuzu ขอบ 17 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone 255 65 17 นะคะ เป็นปี 22 นะคะ เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ นี่ ลูกค้าสามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อแต่งล้อเดิมล้อซิ่งนะคะมีให้ลูกค้าเลือก หลายแบบหลายชุดเลยชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดงรีโวขอบ 16 นะคะ จะมาพร้อมยางดันลอปนะคะหรือว่ายาง Bridgestone นะคะทางร้านก็มีให้บริการลูกค้านะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Bridgestone ชุดนี้มาพร้อมยางดันลอปนะคะ2156516นะคะเป็นปี 22 นะคะเส้นสีชัดเจนเลยนะคะชุดนี้ราคา 13,900 บาทนะคะจะเป็นชุดของยาง Bridgestone ก็มีนะคะราคาเท่ากันนะคะ ชุดนี้จะเป็นรีโวนะคะขอบ 17 นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อมือสองนะคะสภาพสวยนะคะ นี่ดอกยางเต็มๆเลยมาพร้อมยางดันหลอบ 265 65 17 นะคะเป็นปี 20 นะคะ ชุดนี้ดอกยางหนาๆเลยนะคะ นี่ ราคา 15,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ นี่ลูกค้าสามารถเข้าดูสินค้าในเพจร้านได้นะคะ สอบถามรูปภาพพร้อมราคาได้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุขอบ 16 นะคะมาพร้อมยาง Bridgestone 215 70 16 ปี 22 นะคะเส้นสีก็คือชัดเจนเลยนะคะ ราคาชุด 13,900 บาทนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะขอบ 18 ตัวท็อปนะคะชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่เส้นสีอยู่ชัดเจนนะคะ ชุดนี้ราคา 28,000 นะคะชุดนี้นะคะ จะราคาแพงขึ้นหน่อยนะคะแต่สวยมากๆเลยนะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะล้อใหม่ป้ายแดงของเรานะคะมีให้เลือกหลายชุดเลยลูกค้าสามารถเลือกดู ในเพจร้านได้หรือถ้าเข้าไปในเพจ ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะแม่ค้าจะปักหมุดไว้ ตรงคอมเมนต์นะคะนี่จะเป็น Fortuner ขอบ 18 นะคะชุดนี้ราคา 12,900 บาทนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ นี่ มิตซูไททันนะคะมาพร้อมยางใหม่โยโกฮาม่านะคะ นี่สวยๆเลยนะคะขอบ 17 นะคะชุดนี้มาพร้อมยางใหม่ปี 21 นะคะ255 65 17 นะคะปี 21 ชุดนี้ราคา 17,900 บาทนะคะ มีสวยๆเลย มีให้เลือกหลายชุดเลยนะคะลูกค้าสามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ สวยๆเลย นี่ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะถ้ามาจากขอนแก่นหรือมาจากเชียงยืนนะคะจะอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ5 กิโลเลยนะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ นี่ เลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ สินเชื่อศักดิ์สยามนะคะ นี่จะมีป้ายโอตานินะคะ นี่ ล้อมือสองนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลย ลูกค้าสามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ทางร้านก็มีให้บริการลูกค้านะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ